โอเคครับ ตอนนี้ก็ 11:10 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาต่อกันในส่วนของการ CHATBot ที่เข้าไปเช็คของตัวฐานข้อมูลของเราโดยใช้ Automate นะครับ ในส่วนของหน้านี้ เดี๋ยวเราจะพิมพ์ข้อมูลเข้าไปใหม่นะครับ เช็ครายการสินค้า เลือกคลังนะครับ นี่จะเป็นหน้าตาของเราที่เราเซตไว้นะครับว่า item มีitem number เป็น item ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ product name ชื่ออะไร color สีอะไรนะครับ แล้วก็ size ต่างๆ แล้วก็โกดังเก็บที่เท่าไหร่จำนวน on hand quantity นะครับ แล้วก็ on hand order quantity all order rate quantity แล้วก็จำนวนรวมนะครับ total ตรงนี้จำนวนรวมที่สามารถใช้ได้ทั้งหมดนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะคร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำ CHATBot ให้ดูดีมากกว่านี้นะครับ ก็คือทำให้เสร็จ loop ของเขานะครับ หลังจากที่เช็ครายการตรงนี้เสร็จนะครับ เราอาจจะให้บอทถามนะครับว่าต้องการเช็ครายการอื่นอีกหรือไม่นะครับ ถ้าเขาต้องการเช็ครายการอื่นอีกนะครับ เราก็จะเรียกFlow check item เข้ามาเริ่มใหม่ตัวของตัวเช็คตัวนี้นะครับ ไปเป็นเริ่มใหม่ เราต้องไปสร้างข้างนอกนะครับ อันนี้เป็นตัวของตัวเช็คนะครับ ผม delete ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มในตัวของตัวแชทของเรานะครับ โอเคขออภัยนะครับ สร้างในตัวของ check item ตรงนี้นะครับ ถ้าใช่เราจะให้เขาไปเช็ครายการตัวนี้ใหม่นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปสร้างอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นตัว recheck ของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์คำว่า recheck นะครับ เราจะเรียกตัว check item เข้ามานะครับ แล้วก็กด save ได้เลย หลังจากนั้นก็เรียกตัว recheck เข้ามานะครับ แต่ถ้าเขาบอกว่าไม่ต้องการทำรายการอื่นแล้วนะครับ เราจะให้เขากลับไปตัวของ start bot ตอนแรกนะครับ กด save ในส่วนนี้เรายังไม่ได้ทำตัวของพวกเช็คเครดิตนะครับ อาจจะพิมพ์ข้อความทิ้งไว้นะครับ ยังไม่สามารถทำรายการได้ตอนนี้อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เขาวนกลับไปเริ่มต้นของตัว Start Chat ใหม่นะครับ เรียกตัว Start Chat เข้ามานะครับแล้วกด Save ได้เลย คร่าวๆหน้า CHATBOT ของเราก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมา test กันอีกทีหนึ่งนะครับ เช็ครายการสินค้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับ เดี๋ยวผมมีหน้าต่างข้อมูลให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลใน FO ของเรานะครับ จะเป็นข้อมูลของน้ำยาแอร์นะครับ มีจำนวนเท่าไหร่นะครับ จำนวนที่สามารถใช้ได้นะครับ ข้อมูลต่างๆในนี้ เดี๋ยวเราจะลองเช็คอีกสักรายการหนึ่งนะครับ เพื่อทดสอบว่าloop แชทของเราครบไหมครับ ครบหรือเปล่า โอเคก็จะเป็นข้อมูลประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้ากดว่าไม่ต้องการค้นเช็ครายการอื่นแล้วนะครับ ก็จะกลับมาหน้าแรก แล้วถ้าเรากดเช็ค credit limit ปุ๊บ เขาบอกยังไม่สามารถทำรายการได้ตอนนี้ แล้วก็ทำให้เขาไปเริ่มแชทใหม่นะครับ ก็คือวนกลับไปในหัวข้อ start อันแรก โปรของเราก็จะประ loop CHATBOT ของเราก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ Publish แล้วก็นำตัว CHATBOT ตัวนี้ไปอยู่ในตัวของ Microsoft Teams นะครับ ทำการกด Publish ได้เลยนะครับ เมื่อ Publish เสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการนำไปเขาไปไว้ในตัวของ Microsoft Teams โดยเราจะเลือกตรง Setting นี้ก็ได้นะครับ ตรงที่ Channel แล้วก็เลือก Microsoft Teams ตรงนี้นะครับ กด Turn on ได้เลยครับ เช็ครายละเอียดนะครับว่าให้เขาชื่ออะไรนะครับ แล้วก็สามารถกดเปิดผ่านทีมตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาก็จะเด้งหน้าต่างมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด Add ChatBot ของเราเข้าไปนะครับ โอเค หน้าตา ChatBot ก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าทีมของเราแล้วนะครับ แล้วก็ทำการเช็ครายการสินค้า เดี๋ยวเราลองเล่นอีกสักรอบหนึ่งนะครับ สินค้าที่เท่าไหร่ Item Number อะไรนะครับ แล้วก็คลังสินค้า เขาก็จะเช็ครายละเอียดของให้เราประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการทำ ChatBot ที่ดึงฐานข้อมูล Check on Hand ผ่านฐานข้อมูลของตัว FO นะครับ ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงการนำ ChatBot เอามาไว้บน Microsoft Teams ของเรานะครับ เพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานนะครับ ซึ่งเราก็ยังสามารถนำไปใช้ในช่องทางต่างๆ ได้อีกนะครับ เหมือนเขาจะมีบอกเลยนะครับว่าเราไปสามารถนำเอาไปไว้ในไหนได้บ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook LINE Skype อะไรสักอย่างแบบหลายอย่างมากเลยที่เขามีให้เรานะครับ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นในการทำ ChatBot เรียบร้อยแล้วนะครับ